สวัสดี FC ทุกท่านเลยค่ะ นะคะ วันจันทร์ ที่ 16 วันนี้ขอให้ทุกท่านรวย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 นะคะ เราก็ไปเปิดประตูกัน จำปาเอ้ย จำปา เอ้า วันนี้ทำไมไม่ได้ยินเสียงจำปาเลย จำปาเอ้ย อยู่ไหนเนาะวันนี้เรามาด้านข้างในนะคะ ปกติเราจะเปิดอยู่ด้านนอกเนาะ วันนี้เราก็มาด้านในนะคะ พอเรียกปุ๊บมาปั๊บเลย เรียกปุ๊บมาปั๊บเลยนะ โอ้โห จะจำเราได้แทนเจ้าของแล้วเนี่ย ต่อไปไม่ใช่เรียกเราแม่เลยบ่นี่ ฮะ โอ้ย เขารู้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  ประจำที่ประจำที่จะนั่งกินเขารู้อยู่ เอา เอาสงสารจังเลยสงสารจังเลยเดี๋ยวเอา อาหารให้ก่อนนะแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวค่อยเปิดประตูเดี๋ยวค่อยเปิดประตูแป๊บหนึ่งที่เลย รู้อยู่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  รู้อยู่อยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ อยู่ตรงนั้นแหละ เอา นี่ เอา กิน ไปเราจะถอนหญ้าตรงนี้ออกก่อน ในระหว่างที่กินนะ <laughs> ก็จะได้สองอย่าง กินไปไม่ต้องตกใจ กินอย่างมีความสุขนะจำปานะ ไม่ต้องระแวงนะไม่มีใครมาแย่ง จะถอนหญ้าออกจากกระถางก่อนนะ ว้ายกางเกงยาว <laughs> กางเกงยาวต้องพับก่อนฝนตกนะคะ FC กินเยอะๆนะกินเยอะๆกินเยอะๆนะ กินไปกินไป ร้องแต่เช้าเลยกำลังจะมาเปิดประตู ไม่ต้องวิ่งไปไหนไปไปไป กินไปกินไปไม่ต้องไปสนใจ พอดีน้องหมามาเอ้ไปไป เอ้ แน่ ยังจะมองอีก อ่ะกินไปกินไปกินไปเร็ว กินไปไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจนี่นี่นี่อาหารหนูอยู่นี่นี่ เออ พอดีน้องหมามาเขาตกใจ แหมอย่าไปสนใจเขาสิ เออสนใจกินของตัวเอง นี่ไม่ต้องระแวงไม่ต้องระแวงเขาไม่ทำอะไรหรอก เขาไม่ต้องทำอะไรหรอกฉันอยู่ตรงนี้ ฉันอยู่ตรงนี้ไม่เป็นไรกินไปกินไปกินไปนี่กินไปแล้วกินให้อิ่มแล้ว <laughs> สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ ค่ะ พอดีว่าจะมาเปิดประตูนะเจอเขาเดินตามขาทุกวัน เป็นชีวิตประจำวันไปซะแล้วนะคะตอนนี้ ระหว่างที่รอคู่หูมานะคะ อันนี้ไม่ได้ทะเลาะกับแมวนะคะ คุยกับเขาทุกวัน เมื่อกี้ก็ยังไม่ได้เอาอาหารก็ปัดขาปัดขาเดินปัดขาอยู่นั่นแหละ คือแบบว่าฉันหิวอะไรอย่างเงี้ย อ้าว อ้าว อ้าวกินอีกกินอีกกินอีก อ้าวกินให้สะใจไปเลยนะจ๊ะ กินให้สะใจไปเลยเนาะ เออกินไปกินแมวก็เดินปัดแข้งปัดขานะคะ จ้ะก็ต้องเอาอาหารให้เขากินเนาะเพราะเขาหิว เหมือนคนเราเวลาหิวข้าวก็โซเซโซเซ นะคะถ้าไม่กินก็จะสั่นยิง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 นะคะจ้ะหรือไม่ก็เป็นลมไปเลยนะคะ แมวก็เหมือนกันนะคะเดินปัดแข้งปัดขาเราแต่เช้าเลยกำลังจะเปิดประตูยังไม่ได้เปิดเลยนะคะ จำปีโอ้จำไม่ใช่ จำปา วันนี้ขอให้เรารวยๆนะจำปานะ จำปาจ๋า อ้าวอิ่มแล้วไปแล้วไปแล้ว อ่ะนะคะ FC เปิดประตู วันนี้ต้องพับขากางเกงนะคะทุกคนอ้าวปูน้อยอุ้ยมีปูน้อยด้วยดูน่ารักมากเลย ปูน้อยน่ารักจริงๆ เออ น้ำ หน้าฝนนะคะเมื่อคืนก็ตกหนักอีกนะคะ FC เมื่อคืนฝนตกหนัก ปูน้อยไปเถอะเราไม่ทำร้ายเจ้าดอกไปเถอะไปเถอะ ปูน้อยก็กลัว กลัวเราจะทำร้าย ประตูแรกเปิดแล้วนะคะไปเราไปเปิดนะคะ นี่นะคะไปเดี๋ยวไปพี่กบสวัสดีค่ะพี่กบกบนะ เดี๋ยวเต้นให้ FC ดูดีกว่า FC จะได้กดไลค์นะคะ รวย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 อุ้ยเปิดประตูก่อน เดี๋ยวใครไม่เห็นเขาก็บอกว่านางนี้บ้าหรือเปล่า คุยคนเดียวเต้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่รู้ว่าเราไลฟ์สดอยู่ รวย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  โอเค ประตูที่สองเปิดแล้วจ้าประตูที่สองเปิดแล้วนะคะอ่ะหนูแอดแอนคนนั้นก็ส่งให้ซื้อ36คนนั้นก็ส่งให้ซื้อ8 7 8 5นะคะแล้วก็ซื้อ85แล้วก็ซื้อ05นะคะเอาลองดูนะ FC นะ02 3 2 2 9 9 2 2 2 7 8 5 8 5แล้วก็05นะคะสวัสดีแม่ นะคะ เดี๋ยวเปิดประตูที่3ก่อนนะคะ วันนี้แสงแดดนะคะพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะ เมื่อคืนฝนก็ตกนะคะเมื่อคืนฝนตก ฝนตก มีลมด้วยนะคะ ช่วงหน้าฝนก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ เรียบร้อยนะคะเรียบร้อยแล้ว นะประตูรวยๆ โอ้นะคะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วนี่นะคะ ลุงไปส่งเด็กนักเรียนแล้วนะคะ วันนี้ขับรถตู้ไปนะคะ